สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิป อัปเดตนะคะ ปลูกผักคนเมือง อาหารคือชีวิตที่บ้านหมออ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะคะ เป็นผักสลัดที่วันนั้นปลูกผัก ปลูกเมล็ด เพาะพันธุ์เมล็ดผักไว้ หกสิบห้า เมล็ดนะคะ ณ วันนี้เหลือ หกสิบสี่ ต้น เอ่อ ตายไปหนึ่งต้น เพราะว่าฝนตกแล้วน้ำมันเซาะรากนะคะ ให้สังเกตที่ใบผักสลัดนะคะ เอ่อ ช่วงนี้อากาศเย็นอยู่ สองสาม วัน ใบผักสลัดเขาจะ สวยอะค่ะ เขาจะงาม เพราะว่าผักสลัดเขาชอบอากาศเย็น นะ เปรียบเทียบให้ดูกับที่ฝ่ามืออะค่ะ นี่ลักษณะปลูกตรงเนี้ย อืม ไม่มีที่ปลูกบนลงกระบะ ก็เลยมาวางปลูกไว้ที่บนเนินดินหน้าบ้านที่พักอาศัยอยู่ นะ ลักษณะใบเขาอะ ก็จะงามอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ใบก็จะใหญ่ แล้วก็ตรงนี้เป็น จุดที่แดดจัด ตลอดทั้งวันนะคะ ทรงของต้นผักเขาก็จะ โตเป็น แผ่ไปกับพื้น คือแดดดีนะคะ เขาก็จะต้นเขาก็จะไม่ยืด วันนี้อายุ สามสิบหก วัน ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะสมบูรณ์ที่สุดก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ครบ สี่สิบห้า วันนะคะ ชุดนี้ทั้งหมด ตั้งใจว่าจะตัดไปที่บ้านน้อยกลางป่าใหญ่ตอนเขาดาวปีใหม่นะคะ วันที่ สามสิบ ถึง สอง มกรา ตามไปชิมกันที่นั่นนะคะ อันนี้เป็นเปรียบเทียบผักสลัดให้ดู ว่าที่แปลงกระบะยกพื้นที่ปลูกตามปกติปลูกขายนะคะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเป็นรอบเดียวกันกับ ที่แปลงหมออ้นที่ไปปลูกไว้วัน ที่ สิบสอง ที่บนกระบะที่แปลงหมออ้นที่ทำไว้นะคะ เนี่ยคือจะเปรียบเทียบให้เห็นว่า ต้นนี้จะงามกว่าเพราะว่าเขาถูกแดด แล้วก็จะสมบูรณ์นะคะ จะเป็นทรงพุ่มต้นจะไม่ยืด นะคะ จะเป็นแบบนี้ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปเอ่อผักสลัดบน กระบะผักที่บ้านหมออ้นให้ดูตอนสุดท้ายนะคะ ให้เปรียบเทียบกัน อันนี้จะเป็นต้นเลดโคลอน ผักสลัดที่นี่จะมีห้าชนิดค่ะ อันนี้เป็นเลดเป็นเลดโอ๊ก อันนี้ค่ะเลดโอ๊ก ถ้าแดดเขาดีนะคะ ใบใหญ่นะคะ แล้วเขาก็จะลาบไปกับพื้น จะแผ่ไปกับพื้นเป็นพุ่มกลมๆ ถ้าแดดไม่ดี เขาก็แต่ละใบเขาก็จะยืดขึ้นหาแดด อันนี้คือฟิลเล่นะคะ นี่ค่ะ เป็น เป็น เอ่อ เป็นรุ่น รุ่นเดียวกันกับที่วันนั้นเราไป ลงกระบะผักของหมออ้น คืออายุ สิบห้า วัน แต่ว่าชุดนี้เป็นชุดเดียวกัน แต่ว่าลงช้ากว่า สี่ วัน เพราะตอนนั้นแปลงไม่พร้อม ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ อย่างอันนี้คือเล็กนะคะ อันนี้คือพุ่มปกติพุ่มใหญ่ ดอกใหญ่ เล็กหรือใหญ่ไม่ได้อยู่ที่อากาศอาหารอย่างเดียวนะคะ บางทีก็อยู่ที่เมล็ดพันธุ์ที่ ได้มาด้วย บางเม็ดก็อาจจะไม่สมบูรณ์ เนี่ยอย่างเงี้ยดอกใหญ่ ความซ้อนของชั้นใบก็จะเยอะ นี่ green oak นะคะ อันนี้ red oak ค่ะ อันนี้ red oak อันนี้ red colon ค่ะ อันนี้ฟิลเล่ค่ะ อันนี้ green cos ค่ะ เมื่อเราตัดผักสลัดแล้วนะคะ เราจะต้องเคลียร์ ผักกระบะผักนะคะ ต้องเตรียมแปลง รอบต่อไป ผักรอบต่อไป ก็ด้วยวิธีการ พรวน ดินทั้งหมดนะคะ ให้ ละเอียดอย่างนี้นะคะ กลับหน้าดินนะคะ ให้เขาถูกแสงแดดก่อนจะปรุงแล้วก็จะใส่ วัสดุปลูก ที่มีนะคะ อย่างนี้จะเป็น ใบจามจุรี มีหญ้าเนเปียก็ตัดหญ้าเนเปียแห้งๆ แล้วก็มาผสม มีฟางก็ผสมฟาง มีวัสดุอะไรก็ผสมวัสดุอันนั้นนะคะ แล้วก็มูลสัตว์ พอเราทำเสร็จแล้วก็จะ เอาฟาง ห่มเอาไว้เตรียมปลูกรอบต่อไป การตักหน้าดินก็แล้วแต่อากาศแล้วแต่แดดอะค่ะ บางทีก็สามวันบางทีก็ห้าวัน ถ้าฝนตกก็อาจจะนานหน่อย อันนี้จะเป็นชุดเดียวกับที่บนเนินดินที่ตรงบ้านไม้นะคะ จะเป็นรอบเดียวกันค่ะ แต่แยกปลูกตรงนี้คือเป็นชุดบนกระบะผักเนี่ยค่ะ เป็นชุดเดียวกับชุดนี้ เอ่อ ตรงนี้ที่ไม่ได้ห่มฟางเลยเหมือนบนกระบะนะคะ เพราะว่าดินที่เอามาปลูกตรงนี้เป็นดินที่ ด่วนนะคะ ยก เอ่อ ดินเก่าจากกระบะผักมา เลยมันจะมีความเหนียวมาก ต้องคอยพรวนอยู่บ่อยๆเลยห่มฟางไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นผักที่แปลงหัวอ้นน่ะนะคะ เนี่ยค่ะ เขาโดนแดดไม่ทั้งวัน ต้นเขาก็เลยจะยืด ใบเขาก็จะเป็นทรงสูงขึ้นข้างบนเพื่อจะหาแดดอะค่ะ ขอบคุณค่ะ